อากาศยามเย็น ให้ดูนิดหน่อย อยู่ในดงป่า อากาศยามเย็นสบายๆ นั่งอยู่หลังบ้านนะคะ ว้าว ดอกนี้เก็บเมื่อเย็นนี้ <laughs> อันนี้เก็บเมื่อคืน ให้เพื่อนๆดูเป็น น้ำจิ้มยั่วๆ แกงแบบบ้านๆนะคะ คือ ทำเสร็จแล้วให้มาดู กำลังจะ กินข้าวเย็น นานแล้วไม่ได้กินแกง ใส่ชะอมแบบนี้นะ โอเคค่ะ เอามายั่วน้ำลายเพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบอาหารบ้านๆแบบนี้นะคะ ว้าว หอมปลาร้า หอมชะอม อืม อร่อยมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ